สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเด้อมื้อนี้ก็แบบว่าฝนตกหนักเนาะเมื่อคืนนี้เนาะเฮ็ดให้บรรยากาศซุ่มซื่นเย็นกระซุ่มกระส่วย
สบายดีทุกคน แม่น
<laughs>
แล้วมื้อนี้เราจะไปไสน้องบอม
มื้อนี้บอมสิไปไถนาเนาะ <laughs> เออเนาะแม่น
พ่อ <laughs> มื้อนี้น้องบอมจะไปจับรถให้อีพ่อไถนาแล้วเราก็จะไปกินข้าวอยู่นาเนาะเราจะอพยพกันไปกินอยู่นาข้าวอยู่นาไปนาเนาะมื้อนี้
อีพ่อสิไปไถนา แม่น แม่น ไปไถนาไปไถตะกร้าบ่แม่นไปไถนาไปไถตะกร้าก็ย้อนว่ามันใกล้สิฮอดยามดำนาแล้วเราต้องไถตะกร้าไว้แล้วเราก็สิซักข้าวเนาะทุกคน
ไปไถตะกร้า ซักกา
แม่นซักข้าว <laughs> ลงกา
<laughs> ลงกา
เอ้า <laughs> เว้าบ่ถูกจักเทื่อ
<laughs>
มันเข้าให้
แล้วมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนไปนำเนาะซึ่งว่าจะไปกินข้าวอยู่เถียงนาที่เราปลูกไว้เนาะตอนเช้าเลย แล้วก็น้องยูจะบ่ทันได้ไปก่อนน้องยูจะแต่งกินให้น้องบอมไปก่อนไปจับรถอีแตนให้อีพ่อเนาะ
แม่น อีพ่อจับรถอีแตนให้น้องบอมเอาแม่นเนาะ
เดี๋ยวไปพบกันเลยทุกคนไปพบกันตอนน้องบอมไปจับรถอีแตนเปลี่ยนมอกเนาะ
แม่น นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมกับอีพ่อก็มาฮอดนาแล้วเนาะนี่ก็คือตะกร้าที่เราจะ เริ่มลงกา แล้วเราสิมาไถมาคาดให้มันแตก ให้ขี้ดินตกก้อนแข็งๆนี่แตก นี่คือบรรยากาศตอนเช้าทุกคน เมื่อกี้นี้เขาว่าเมื่อกี้นี้อีพ่อเพิ่นลืมกระแจเนาะน้องบอมก็เลยว่าได้กลับคืนไปหาอีแม่อยู่พุ่นก็เลยว่าได้มาสวยหน่อยนึงเพราะว่าลืมกระแจ เดี๋ยวเราก็สิมาเปลี่ยน ตีนแท็ก พอว่าถืออยู่ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิมาเปลี่ยนตีนแท็กกันเลย ตอนนี้เราก็สิมาเริ่มใส่ตีนแท็กกันเลยเนาะทุกคน เริ่มใส่ตีนแท็กแล้วเราก็สิเริ่มลงมือไถคาด
เตะเข้า อะไรนะ อยู่
เตะ
ขึ้น อยู่ไป
ลูกเด้อ
เนี่ย นั่นหน่อยแม่ เอาไปนี่ จมจมจม
ออกเลยวะ
ออกไปออกไปจะไปตำเขาเลย
หลับมาแล้ว
ตื่นแทบตัวนั้นมา
ทึกหลวงอยู่อ่ะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็แล้วไปตีนหนึ่งแล้วเนาะต่อไปเราก็สิมาเริ่มเปลี่ยนตีนที่สองแล้วเราก็ สิเริ่มลงเลยอ้าวเพราะเจ้าลืมสบายดีเพราะ <laughs> ละมือ
สบายดี
<laughs>
ม้าง ตีนยางเอาตีนเหล็กใส่
มางตีนมัน
ไถนา คาตะกา
เดี๋ยวบอมกับพ่อก็สิขอตัวเฮ็ดแป๊บนึงตอนนี้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ ก่อนสิแล้วมันง่าย ส่วนอีพ่อเพิ่นก็สิเริ่มไถกันเนาะ
ให้มันคาดเหรอ
คาดเอาวะ
คาดก่อน
คาดก่อนจึงไถ
อ๋อแม่ติน
เป็นไง อ๋อ ไปทุกคนน้องบอมสิพาครับ เบิ่งสภาพตอนนี้ <laughs> สิพาทุกคนครับเดี๋ยวนี้จับรถอีแตนให้อีพอซื่อ เอารถออกบ่ เริ่มคาดเลย คาดแล้วอีพ่อไทยแล้วก็สิคาดอีกแล้วเราก็สิพากันเก็บขี้เหงื่อเนาะ อุ้ยเหยียบเกิบ นี่เนาะทุกคนตอนนี้อีพ่อเพิ่นก็คาดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ส่วนน้องบอมก็คือเป็นแค่รับเชิญที่บ่ได้รับเชิญแต่ที่จะให้ได้รับเชิญเนาะให้มาเก็บขี้เฟือง ออกจากบอนเพิ่นไถนี่ เพราะว่ามันไถยากเพิ่นก็เลยว่าให้มาเก็บขี้เฟืองนี่ออกให้เพิ่น หน่อยคือว่ามันครึ่งหน้าใช่ปะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องอยู่ก็มามั่นได้ตอนมานี่จากนั้นก็เหยียดเอเลอยู่แล้วขันบุปัดนะ
ปัดไว้เหยียดเด้
กูก็ว่า <laughs> น้องอยู่กับแม่ก็มาเนาะเอาเข้ามาพร้อม
เขาก็สั่งอ่ะ
เพิ่นสักการแล้วก็หัน เฮา อันนี้ออซีนวะ ออซีน
แกงน้อก็บ่ไปกินแล้ว
บุละ
ไปกินข้าว
จะเอาเข้าสู่
ที่ไหนซื้อ
บ่ไปเอาเกาเซอร์ ตอนนี้ฝนก็คือว่าสิตกอยู่ทุกคนลมพัดเย็นดีขนาดส้มว่าเป็นสาวนาเย็นสบายสาวนา
มานะ
โอ้มื้อนี้เย็นๆเลยว่าแต่ขึ้นเฮือนไปละ
<laughs> แม่ฝนสิตกนะสิบ่เย็นนะฝนสิตกนะนี่นะ
แม่มื้ออื่นจะคำแม่แม่สิซักข้าวกาบ่
เฮาก็
10 คำมื้อนี้แหละซักมื้อนี้
ซักแหกมื้อนี้วะ แหกมื้อนี้
จะแค่นะ
อันนั้น อีพ่อเพิ่นก็ไถไปบาทนึงแล้วเพิ่นก็คาดอีกบาทนึงเพิ่นคาดก่อนเพิ่นจึงไถบาทนึงแล้วเพิ่นก็มาแล้วบาทที่สามสิมาคาดอีกเนาะเดี๋ยวเราสิมากินข้าวกันเลยทุกคนจะกินข้าวแล้วตอนนี้มาฮ่าฮ่า
ซึ่งตอนนี้เราก็มีอาหารของเราก็คือ เนาะมื้อเช้านี้อีแม่ไปแล้วได้ซีน ยังเหลือซีนน้อยหนึงเลยเนาะอีแม่ไปได้ซีนงัวน้อยหนึง ซึ่งว่าไปเกือบบ่ทัน แล้วก็มะเขือแล้วก็อันนี้ตำเจียวขิง ขิงคือขิงสีไข่
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ตำเจียวหัวสีไข่
บ่ฮู้ว่าแม่นเก่งฮู้
ยังพันได้ลงมือทำอื่น
ตอนนี้สิมากินข้าวเนาะมากินข้าวกันเด้อทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวอยู่เถียงนาเนาะเบิ่งไหมบรรยากาศก็โคตรดีเลยลมพัดเย็นชิวๆอยู่เลย
แม่สร้างเหงา
คนอีแม่จะสร้างหนาว
พอสิเกือบซื้อเกือบผัดมันลงนะ
<laughs>
เก็บมาอะไรเนี่ย อันแม่แม่กินเลยอันแม่แม่กินเอง ก็เลิกว่าเงียบๆบ่
ไอ้จุ้ง น้ำมันกินแล้ว
จอก เอาอะไรนอน
เราจะมึงจะเจ้า มึงเปิดโทรศัพท์
ข้าว
ของพัน
เอาคือ แดดฮ้อนเด้ แล้วจิตแย่ลูกมัน ดีเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะกินข้าวแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เราก็ได้ลงมาไถนาเอ้ยไถตะกร้าอีกครั้งหนึ่ง
พอไทยอยู่มันเฮา
เออเวลาอีพอไทยส่วนเราจะมาเก็บขี้เหงื่อออกแบบนี้เนาะ
เพื่อบ่ให้
เพื่อบ่ให้มันหญ้าโป่งซ้ำอีกเวลาที่เรายังบ่ทันได้ลกกาออกหั้นนะ
มันยาก
ทำมาย่างมันจะเป็นหัวแบบนี้เราจะออกเลย โอ้ขี้เข็บขี้เข็บขี้เข็บพี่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 นี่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 
โอ้ย ตอดหัวแม่นเจ็บเออ
ขี้เข็บตา แล้วมื้อนี้เราจะบึ้งค่ะว่าเป็นจังได๋แล้วเราสิซักกาเนาะทุกคนรอบึ้งติดตามบึ้งEP ต่อไปเด้อว่าเราจะได้ซักกาบ่โอ้ขี้เข็บได้เว้ยนี่มีอีกตัวนึงอีกละ แม่ ขี้เข็บได้ขนาดไปถือเกิบก่อนเป็นขี้ยาน เดี๋ยวเราสิขอตัวเก็บหญ้าออกก่อนเนาะทุกคนแล้วมาบึ้งกันว่า มื้อนี้เราสิได้ซักกาบ่ ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสภาพน้องอยู่
ไป งานพวกเรา
เออบ่มาโลด เอาแม่อยู่ ฮะ แก้วมันฟาดสกลางหาเลยก่อน
พอเราอุ้มเหรอ เอาอยู่แล้ว รถไทยเจ้านี่ได้ค่ายซื้ออัน
ซื้อแก้ว
ได้แก้วไม้ก็เอาเลย
ค่ายก็ยังบ่พอซื้อแก้วให้ค่ะ ไอ้พ่อจะให้สิเหลืออีก ให้อีกบัดนึงว่ะ ยกไปยกขึ้นตั้มลงนะ ยกเบิ่งสภาพ ข้ากับตีนะ
ไปไปปล่อยนะปล่อย ไปซื้อไปเก็บหญ้านี่แหละเดอกเอิญไปเก็บหญ้านะบ่ได้เอิญไปสิเด้อ
จะสิไปได้สิเด้อ ไถนาติ
เออยานอยู่ไทนา
ไถนาไปเลย
อ้าว ไทนี่อีก
ไถนี่อีกกันที <laughs> มันแข้งว่ะ
มันต้องลงที่เขาเก็บเอ็ดเด้อวะ
มันเป็นอีเด้อ
โมโหเด้ ไทยแล้วไทยอีกเนาะทุกคนไทยเรื่อยๆไป <laughs> เฮาก็เสร็จไปแล้วเนาะตอนนี้อีพ่อเพิ่นก็เอ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้เนาะทุกคนเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้เป็น3ล็อกเนาะเฮ็ดให้เพื่อเฮ็ดให้น้ำนี้มันไหล เพื่อแบบกายามฝนตกแล้วกามันขึ้นมาแล้วน้ำจะบ่ท่วมกาแล้วให้มันไหลตามห้องนี้เนาะแล้วจะให้ปล่อยลงคันนาพุ่นเลย จะบ่ให้เฮ็ดให้น้ำท่วมกาแล้วกาจะบ่ตาย แล้วตอนนี้อีพ่อเพิ่นก็ถ่ายตีนรถแล้วเนาะ นี่ แล้วทุกอย่างบัดนี้นะ ยังเหลือแต่ไถนา <laughs> ตอนนั้นน้องบอมเปลี่ยนโซอีพอตอนนี้น้องยูเปลี่ยนโซอีพอเปลี่ยนกัน แล้วแล้วเนาะ เปลี่ยนแล้วละตีนสุดท้าย ที่เราได้ช่วยเพิ่นจังซี่ก็ย้อนเพราะว่า ตั้งแต่เอื้อยกับอ้ายได้ไปเรียนต่อเนาะพวกเราก็ได้เริ่มช่วยเพิ่นแบบนี้เลย ได้อยู่ <laughs>
ว้าวแล้วหัวฟองก็เป็นความจริงนั่นละ
เอาเอ็ดแบบว่าอันตัวเองดีทุกอย่างหั่นนะ <laughs> พอบ่เคยจับก็แล่นไปโดด <laughs> ของ อันยักหัวแต่ตอนอย่างน้อยนะจับบ่ถึงหั่น ยกก็พอได้เออมันสิยกขึ้นแล้วโดดอ้ออันขี่สลิงอยู่ อยู่เฮือนเฮาบ่มีผู้ชายเนาะโอ้ลืมไปอีพ่อก็เป็นผู้ชาย <laughs> อีอันมีแต่ผู้ชายผู้เดียวเนาะบ่มีไผเฮ็ดช่วยอีพ่อก็เลยพวกเฮาก็เลยว่าต้องได้เฮ็ดช่วยอีพ่อ
ก็กระตือ
เดี๋ยวรอติดตามเนาะEP ต่อไปว่าพวกเฮาสิ ซักเข้ากาบ่มื้อนี้
ปาลงมา
ปะเลยดิ
ปามา
ไก่ก็คอนจะหอดมัน
ตูดเอาแม่ อ่ะเอาเครื่องใส่ท้ายรถก่อน หนักแบกจริงๆนะ
กลับมาพี่
อีแม่เพิ่นก็ไปเวียกแล้วเนาะทุกคน
งอมาเยี่ยมนี่
เมื่อตะกร้าเจ้า
แก่นี่
ตรงหัวมาเหยียบ
เข้ามาเลยกูจะเอารถเกิดพอมันก็ให้
มันมา
ทุกเอามาพอ
กระซุกเอาแล้วเนาะเพิ่นสิติดโอ้
ไม่อยากทางเรื่องมันอยาก
เดี๋ยว เหยียบรถ
เนาะ นอบูด บ่แม่นซื้อเนาะบ่แม่นซื้อว่าเนาะบูดเด้เนาะที่เฮาเฮ็ดแกงมันบูดบ่มีตู้เย็นใส่ <laughs> บ่มีตู้เย็นเมื่อคืนนี้พัดฮ้อนเด้ก็บูดไว้
ออกได้ออกได้
หายก่อนอันวิชาการสั่งได้สั่งดี
เอามายัง
จับ
มาสองคนนะ
เอาเยี่ยว
เอาหัวลงไป มันร้อนเลย
ไป เขาจะเป็นคนจับเฮอ
มึงจึงค้มลงได้นะเอาหมอกในเสื้อแล้วมันงับลงเลยมึงจมมาได้มึงไม่พายมึงกูนะ
เฮาวะ คือแบบปล่อยเพื่อสเนาะ อย่าคมลงไล่ได้วะสิวะ เขาเข้าใจ
อันนี้แหละไอ้คนลงได้นะ
ไม่มา ได้ปะ
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นอีนี่แล้วไปเน้นลงกันดิ
เอายกขึ้นยกลงเพิ่นบอกน่ะ
ถูกต้องแล้วไปเอาออก
ถึกจองละ
เอารถออก
เอารถออก โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้เรามากินข้าวอยู่เถียงนาแล้วก็มาไทยตะกร้ารอเบิ่ง EP ต่อไปเนาะว่าเราสิได้ซักข้าวกาบ่คลิปนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมักคลิปนี้ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไป ออกมา
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สิขอลาไปก่อนบ๊ายบาย